สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขทุกคนนะครับผม คลิปนี้มาพอกับผมนะครับผมเซลล์รักนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนี่ครับ รถแทรกเตอร์ L สี่ศูนย์สองแปด นะครับผมอ่าพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อุปกรณ์ สาม อย่างครับเข้ามาใกล้ๆพี่น้องนะครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆเข้ามาเบิ่งรถใกล้ๆนะครับผมอ่าอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับผมตัวนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนลดพิเศษเลยนะครับผมส่วนลด สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าดาวพี่น้องฟรีดาวไปเลยนะครับผมจัดโปรโมชั่นพิเศษฟรีดาวนะครับผ่อนแปดปีนะครับงวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับผมงวดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับผ่อนแปดปีนะครับพร้อมของแจกของแถมอีกหลายอย่างนะพี่น้องเด้อนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ L สี่ศูนย์สองแปด นะครับมีให้เลือกให้ให้จองหลายคันนะครับผมเขามาเบิ่งใกล้ๆครับอ่ามีให้เลือกให้จองหลายคันนะครับผมโทรหาเซลล์รักได้เลยนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่ง นะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ